นี่วิธีรดน้ำบ้านเรา เราก็ฉีดเป็นละอองฝอย นี่ค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่รดนะ แต่วันนี้อากาศร้อนนี่เพื่อนๆ แดดเปรี้ยงเลยท้องฟ้าโปร่ง ดินก็เลยแห้งนะคะ เราเห็นว่าบอนใบเขาเฉาๆ เราก็เลยต้องมาลดค่ะ เอาซะหน่อย พรมๆให้เกิดความชื้น นี่ ถือว่าล้างใบไปด้วย แล้วเวลาเราลดนะ เราก็ไม่ได้ลดแค่โคนนะ เราก็จะลดไปที่ใบ นี่ เหมือนกับเราอาบน้ำแล้วเราก็ต้องล้างหน้าสระผม มันถึงจะสดชื่น นี่ค่ะ เต็มที่ไปเลย อ้าว